เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ ทำเลก็โอเคอยู่นะครับพื้นที่กว้างไม่แออัดไม่วุ่นวายติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกครับ3งานกับอีก56ตารางวาเกือบไร่ครับพื้นที่เกือบไร่ขาดอีก44ตารางวาได้1ไร่ครับราคาเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นเองบ้านหลังใหญ่ๆเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย มีถึง4ห้องนอนเลยนะครับ3ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องเก็บของบรรยากาศ เป็นพื้นที่ว่างครับลมโชยเย็นสบายไม่แออัดไม่วุ่นวายเงียบสงบเป็นส่วนตัวแต่มีเพื่อนบ้านนะครับมองเห็นกันน้ำไฟสะดวกเสาไฟต้นโต ห่างจากมหาลัยนเรศวรแค่5กิโลเท่านั้นเอง ห่างโลตัสเอ็กต้า5กิโลห่างจากโรงเรียนพิษณุโลกวิทยาคมแค่5กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ในอำเภอเมือง ไม่เปลี่ยวไม่กันดารนะครับอยู่ในอำเภอเมืองตัวบ้านก็สภาพดี ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยครับหรือถ้าอยากให้สวยก็ทาสีรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วโครงสร้างยังดีหน้าต่างเหล็กดัดครบ เคาน์เตอร์ครัวมีให้ครบครับ โรงจอดรถด้านหน้า แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย ยังไงก็ต้องฝากกดถูกใจให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ